สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ผมจะพามาเบิ่งอ่ารถมือสองนะครับ ที่เก็บสีแล้วนะครับ มื้อนี้ฟ้าครึมๆครับ แดดบ่มีนะ แต่ว่าสีสันนี่สดใสนะครับ อันนี้สีทางร้านได้เฮ็ดระบบสีใหม่นะครับ อ่าสีจะสดแล้วก็เงากว่าเก่านะครับ จะบ่ด้านคือเก่าแล้วนะครับ สีสดแล้วก็เงางามนะครับ เบิ่งสีมันจะหนากว่าเก่านะครับ จากจากเดิมเคยใส่สีแบบสีกระป๋องอะเนาะสีสเปรย์สีกระป๋อง เดี๋ยวนี้นะครับ เปลี่ยนเฮ็ดสีใหม่แล้วนะเป็นสีกาพ่นแบบรถยนต์เลยนะครับ ผมเห็นว่ามันจะเห็นเงาสะท้อนแล้วนะครับ จากเดิมมันมันจะบ่เงาจังซี่นะครับ มันสิบ่สะท้อนให้เราเห็นนี่ มันสิบ่สะท้อนกลับให้เราเห็นนะครับบ่เห็นรูปหลังคาบ่เห็นเงาเงาหยังเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบเปลี่ยนสีใหม่นะครับ สีรถมือสองจะงามกว่าเก่านะครับ ผม แต่ละคันผมส่งไปนี่งามแบบ แบบแทบจะบ่ต่างมือหนึ่งเลยครับ ถ้าเปลี่ยนยางใหม่ก็เบิ่งบ่ออกเลยครับรถใหม่หรือมือสองนะครับ อ่าสีมันจะเงาขึ้นหนาขึ้นนะครับ นี่ อันนี้คือเราเก็บแล้วจะส่งแล้วนะครับ รถมือสองของเราเก็บสีเรียบร้อยแล้วสิส่งแล้วนะครับ สีงามกว่าเก่าครับ โดยเฉพาะสีส้มเลย ครับสีสันสวยเลยนะครับ มือสองเราจะเคยมีประเด็นเรื่องอ่าสีแตกนะครับ ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ คือสีสีพ่นเนาะผมบ่รู้ว่าขั้นตอนเฮ็ดถือขั้นตอนบ่คือจั่งใดนะครับเฮ็ดให้สีแตกนะก็เลยอ่าต้องเปลี่ยนระบบใหม่นะครับ เป็นสีแบบพ่นแบบใส่กาใส่แรงดันแล้วนะครับ ผมก็จะทนกว่าเก่างามกว่าเก่านะครับ ผู้ใดสนใจรุ่นใดก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมคอมเมนต์เข้ามาหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สาม ครับ หรือบางคนเพิ่นก็ว่า <laughs> ตอบมาเลยจั่งซี้นะบ่ต้องบ่ต้องให้โทรจั่งซี้นะ คืออ่า มันเป็น YouTube นะครับเนาะก็คือเวลาคอมเมนต์มานี่ บางทีลูกค้าคอมเมนต์มาผมอาจจะบ่เห็นหรือ ผมคอมเมนต์กลับไปลูกค้าอาจจะบ่ได้มาเปิดเบิ่งนะครับ มันบ่คือ Messenger Facebook หรือ ไลน์ นะครับ มันสิเด้งขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ว่าข้อความเขาแล้วไปตอบแชตได้เลย มีเสียงเตือนพร้อมนะครับ YouTube นี่มันบ่ค่อยขึ้นนะครับบ่ค่อยได้ยินเดะ บางข้อความคือลูกค้าคอมเมนต์มาแต่โดนแล้วผมก็บ่เห็นก็มีนะครับ คือมะคันบ่ไปไล่เบิ่งในไอ้ข้อความอีหลีนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องบอกว่า เออ โทรมาสอบถามได้เลยครับ อ่า โทรมาถามได้เลยบ่บ่อันนี้ คือถามได้ครับ เอาบ่เอาก็บ่เป็นหยังครับผม โทรมาถามได้นะครับ โทรมาถามได้ตลอดเลยนะครับผมอยากรู้เรื่องใดเนาะ เรื่องรายละเอียดอิหยังมันก็สิคุยกันบ่คือบ่ได้พิมพ์กลับไปกลับมาใช้เวลาหลายมื้อครับบ่ได้ใช้เวลาโดนคันหรือจะ add LINE หรือทักแชต Facebook มาก็ได้ครับถ้าสมมุติว่าอยากอ่าพิมพ์ทางข้อความเนาะบ่อยากโทรอ่า LINE ก็ตามเบอร์โทรศัพท์เลยครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สาม ครับอ่ารถเกี่ยวผมไปแล้วนะรถเกี่ยวตู้แอร์นะครับผมเขาขี่ไปแล้วนะครับ อนุมัติแล้วนะครับรถเกี่ยวเก้าสามจองไว้กะกำลังรอผลอนุมัตินะครับ อันนี้สกลนครลำปางอนุมัติแล้วนะครับ ลูกค้าเอ้ยแม่นลำพูนนะครับ ลูกค้าลำพูนจองเจ็ดสิบตู้แอร์ไว้นะครับ อนุมัติแล้วกำลังเอาไปเฮ็ดนะครับเด้อเพิ่นเบิ่งไว้เป็นปีแล้วนะครับ นี่ครับสีที่เคยแตกเนาะผมพามาเบิ่งเลยคือแตกเป็นลายสไปเดอร์แมนเลยครับเป็นใยแมงมุมไปเลยนะเป็นใยแมงมุมไปเลยนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าแต่ก่อนบ่เคยมีนะครับบ่เคยมีบ่เคยมีแบบนี้เลย แต่ว่าเคยได้ยินลูกค้าเว้าแต่บ่เคยเห็นนะครับบ่เคยมีนะบ่เคยแบบอ่าเข้มในเคสของสีนะครับ แต่ว่าคันนี้คันแรกนะครับผมแล้วมันก็ มันก็แตกคักอีหลีนะครับผมชัดเลยบัดนี้ก็ก็เลยอ่าจัดการเปลี่ยนคันใหม่ให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเขตของสีนะ เพราะว่ามันจำเป็นเพิ่นอยู่ไกลนะครับ ลูกค้าผมอยู่ปทุมนะครับผมนี่มันแตกออกเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับเฮ็ดระบบสีใหม่แล้วเห็นบ่สีมันจะด้านๆเห็นบ่ครับมันจะบ่เงาเลยนะแบบด้านบางพร้อมนะครับ ด้านพร้อม เนี่ย เนี่ยมันจะด้านจังซี่ครับเห็นบ่มันจะด้านไปเลยเนี่ยสีจะด้านไปเลยบ่คือสีอันที่ผมทาให้เบิ่งมันจะเงานะครับ เงาแบบ เงาคือยังรถใหม่เลยนะครับอ่าอันนี้คือสีใหม่ของทางร้านเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วนะครับผมรับรองว่ารถมือสองนี่ออกจากร้านไปนี่เงางามนะครับผม คือจะบ่คือหม้องอื่นเลยครับหม้องอื่นเขาก็พ่นสีสเปรย์นี่แหละครับหม้องบัดนี้เอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คืออ่าสีจะงามกว่ารถมือสองทั่วไปนะครับอ่าออกไปส่งลูกค้ามือสองหลายคันแล้วนะครับ ผมสังเกตแล้วโอ้โหงามขึ้นหลายครับ สีแบบอื้อหือผมยังเสียดายเลยนะครับรถผมอยากเอามาเฮ็ดสีใหม่เลยเดี๋ยวนี้รถมือสองก็มีหลายนะครับทางรุ่น B รุ่น L นะครับ สามสอง สี่ศูนย์ ห้าศูนย์โปรโมชั่นก็ยังดีอยู่นะครับเด้อผู้ใดสนใจที่จะเอารถไว้ถ้าใช้ประมาณเดือนอ่าปลายปลายปีเนาะประมาณช่วงตุลาไปนี่นะครับเฝ้าจองไว้นะครับผมกว่าจะได้รถเนาะเพราะว่าคิวซ่อมรถเท่ากันเนี้ยยาวเลยนะครับคิวซ่อมรถเท่าครับ ขั้นบนนะครับ ตัวขั้นบนผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดมั่นครับผมมีแต่ขั้นงามๆครับ ดาวน้อยๆนึงนะครับ ดาวหมื่นหาสองหมื่นแล้วก็ ขั้นล่างกับพวกอึดครับ เต็มเลยหนาร้านครับมีแต่ กะขั้นงามๆกะมีหลายนะครับผมแล้วก็สามสิบสองครับสามสิบสอง สามสิบสองกะกะหลายนะครับ มีเลือกหลายเลยอยากได้สภาพไหม หรือ ราคาถูกนะครับ สอบถามได้ ตัวนี้ก็ราคาบ่สูงนะครับนี่ผม สามสิบสองเขาเขาดัดแปลงแต่งใส่อย่างใหญ่มากนะครับ ใส่อย่างใหญ่มากเห็นปะเบิ่งใหญ่กว่ากันเลยอันนี้อันนี้ก็สามสิบสองแล้วอันนี้ก็สามสิบสองคือกัน นะครับใส่อย่างใหญ่เข้าไปเบิ่งแบบใหญ่เลยครับอย่างหน้าอย่างหลังเพิ่นเปลี่ยนมาเบิดเลย ตัวนี้ก็ขายอยู่ อ่าสามแสนหนึ่งหมื่นครับสามแสนหนึ่งหมื่นบาทบ่บ่บ่แห้งครับ ก็คือซ่อมให้ใหม่เบิดเด้ปรับให้ใหม่เบิดแต่ว่าบ่ได้เปลี่ยนแต่ยางนะครับยางหน้าผมอาจจะแถมให้ใหม่ ยางหลังอาจจะใส่ยางเดิมอยู่ครับยังดีๆอยู่ ดอกยางยางบักใหญ่เลยครับ ผม อ่า มันก็สิ มันก็จะแรงเสียดทานเพิ่มขึ้นนะครับ ผม อ่าหล่อใหญ่ขึ้น ก็เป็นผลดีขึ้นกันนะครับ ใส่ยางหนาสี่สิบแรงเข้าไปเลยครับ ตัวนี้ดาวสองหมื่นห้า ครับดาวเริ่มต้นสองหมื่นห้าพันบาทครับงวดย่อยสองพันงวดใหญ่ห้าหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หรือรายเดือนก็ห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ใส่สองแรง แต่ว่าซุ่มนี่ก็ดาวสี่หมื่นดาวสี่นี่ซุ่มนี่สี่หมื่น ส่วนหลายสิอยู่ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับสายสิบสอง แต่ว่าก็สิมีคันนี้แหละดาวต่ำ แล้วก็มีอีกคันหนึ่ง นี่ตัวนี้ เป็น มีสองเฟืองท้ายมากนะครับ ยางหลังมันใส่ยางไงแล้วก็ต่อ ต่อขอต่อออกไปอีกนะครับ ให้มันกว้าง สามสิบสองแต่งมานะครับห้าห้าห้าเจ็ดมีเบิร์ดได้ครับเด้อสี่เก้าห้าห้าห้าเจ็ดนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าห้าห้าห้าเจ็ดรุ่น M รุ่นยังมีเบิร์ดนะครับ สอบถามได้นะครับเด้อศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่สี่สามสี่สามครับ ศูนย์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่สี่สามสี่สามครับผมสอบถามได้เบิร์ดทั้งรถใหม่รถเก่าครับ มีเบิร์ดเลยนะครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้พามายางเหรียญมาเบิงสีใหม่เฮ็ดระบบใหม่นะครับผม มาตรฐานกว่าเก่านะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับเด้อคูโบต้าบ้านดุงครับ สวัสดีครับ